ระบบสังหารเทพ
ตอนที่ 155 แม้พี่น้องก็ยังเข่นฆ่ากัน เสียงการปะทะกันของดาบและกระบี่ดังขึ้น จ้าวเว่ยนางก็ใช่ว่าจะสามัญ นางสามารถใช้กระบี่ในมือเอาตัวรอดในสถานการณ์เช่นนี้ได้ ทักษะเชิงยุทธของนางช่างดีไม่น้อย โชคดีมารดาของนางได้ระแวดระวังบอกกล่าวสิ่งนี้ต่อนาง ก่อนจะเข้ามาที่นี่ว่าอาจจะมีคนคิดร้ายต่อนาง นั่นเพราะในการมาครั้งนี้ไม่มีใครที่เป็นคนของนางอย่างแท้จริงสักคน การคัดคนเป็นเรื่องของทางราชสำนักทั้งหมด นอกจากนั้นมารดานางยังสืบรู้มาอีกว่ามีผู้แทรกแซง แน่นอนว่าไม่ใช่ใคร หากแต่เป็นคนของพระมเหสีนั่นเอง หากแต่สิ่งที่จ้าวเหวยไม่คิดก็คือ กลุ่มคนทรยศหักหลังนางจะมีมากมายกว่าที่นางคิดนัก และในขณะนั้นเอง ขณะที่ตัวนางก็พบว่าไม่อาจจะรับการโจมตีจากผู้ที่ไม่คาดคิดได้ทัน กระบี่นี้ไม่ได้มาจากผู้ใด หากแต่เป็น องค์รัชทายาทกระบี่แทงเข้าลึกตรงด้านหลังของนาง โปรดอภัยให้ข้าด้วยน้องข้า จ้าวเหวยตอนนี้ตกตะลึง ทำไมเรื่องราวจึงเป็นเช่นนี้ ทำไมท่านถึงทำแบบนี้กับข้า อำนาจไม่ใช่สิ่งเรียบง่าย พวกเจ้าแม่ลูกก็หลอกใช้ข้าไม่ต่างกัน เราสองต่างมีแผนการในใจของตัวเอง ข้าเรียกท่านว่าท่านพี่มาโดยตลอด จ้าวเหวยเริ่มเจ็บบาดแผลเวลากล่าววาจา หากแต่สิ่งที่เจ็บปวดมากกว่าคือหัวใจ หากข้าไม่ทำเช่นนี้ วันหนึ่งเจ้าและแม่ของเจ้าก็จะเป็นคนทำสิ่งเหล่านี้ต่อข้า ข้าแค่ลงมือก่อนพวกเจ้าสองแม่ลูกจะลงมือ จ้าวเหวยน้ำตาของนางไหลริน นางคิดว่ามันผู้นี้เป็นพี่ชายคนเดียวของนางในราชสำนักอันใหญ่โต ที่นางต้องเฝ้าระวังทุกคนตามคำสั่งของมารดา หากแต่มีเพียงบุรุษผู้เดียวที่นางไม่ระวัง บุรุษผู้หนึ่งที่นางเรียกมันว่าพี่ชาย แต่เล็กจนโตนางเป็นสตรียิ้มยากไร้อารมณ์ หากแต่ก็มีเพียงองค์รัชทายาทเท่านั้นที่มักมาชวนนางคุยและคอเคลียร์กับนาง ท่านแม่บอกให้นางระวัง หากแต่เมื่อวันเวลาก้าวผ่าน หัวใจนางก็เปิดรับมันเป็นพี่ชายมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งวันนี้วันที่นางไม่คิดระแวดระวังต่อมัน องค์รัชทายาทดึงกระบี่ออก จากนั้นก็หวังปิดชีพนางในคมกระบี่ต่อไป หากแต่ในตอนนั้นเอง ท่าร่างที่รวดเร็วเกินกว่าที่ผู้ใดจะมองทัน มันแหวกหมู่ผู้คนและเหล่าแมลงยักษ์พุ่งเข้าถึงตัวองค์หญิงจ้าวเหวยอย่างรวดเร็ว จิงเหอกอดร่างของนางแนบกาย มือหนึ่งก็จับดาบตวัดกระบี่ในมือองค์รัชทายาททิ้ง เสียงขององค์รัชทายาทแผดดังลั่น นั่นเพราะมันไม่คิดว่าจิงเหอจะออกหน้าต่อเรื่องที่มันกำลังกระทำ มันรู้จักจิงเหอดี เที่ยงตรง ยุติธรรมในหน้าที่ และเพราะแบบนั้น แม้ว่าจิงเหอจะไม่ได้เข้าร่วมกับกลุ่มก้อนของมันอย่างชัดเจน หากแต่สิ่งหนึ่งที่องค์ทายาทมั่นใจก็คือ ไม่มีวันที่จิงเหอจะทรยศต่ออาณาจักรเก้ามังกร มันจึงไม่ระแวดระวังจิงเหอ และกล้าที่จะลงมือสังหารน้องสาวแห่งตนณที่แห่งนี้ ทั้งๆที่ไร้ผู้คนรับรู้ มีแต่คนของมัน หรือไม่ก็คนของศัตรูที่จะอยู่รอด จิงเหอ นี่เจ้าคิดจะทรยศต่ออาณาจักรแห่งเรางั้นหรือ จิงเหอไม่ได้ตอบ มือหนึ่งของมันจับดาบแน่น อีกมือหนึ่งมันอุ้มร่างสตรีร่างเล็กที่ยังคล้ายจะเยาว์วัยนักเอาไว้แน่น ณ ตอนนี้จิงเหอไม่รู้เลยว่าใครคือมิตรหรือใครคือศัตรู หากแต่สิ่งหนึ่งที่จิงเหอรู้ มันนึกถึงคำพูดของคนผู้หนึ่งได้อย่างขึ้นใจเมื่อนานมาแล้ว คนที่เป็นพี่น้อง เขาจะไม่วันหันดาบเข้าห้ำหั่นกันอย่างแน่นอน นี่เป็นคำพูดของเฉียวเฟิงที่บอกกล่าวแก่จิงเหอ ถึงตัวมันต่อคนของตระกูลจิ้ง หลังจากนั้นจิงเหอมันจึงคล้ายไร้เยื่อใยต่อตระกูล นั่นเพราะพวกมันหันดาบเข้าหาตัวเด็กน้อยคนนี้เมื่อครั้งเยาว์วัย หวังห้ำหั่นสังหารมันอย่างไร้ปราณี เพียงเพราะพรสวรรค์แห่งมันเริ่มทอประกาย และเพราะแบบนี้พวกมันคนในตระกูลจิ้งสาขาหลักจึงไม่ใช่พี่น้องของจิงเหอ แล้ววันนี้จิงเหอก็ต้องพบเจอกับภาพที่ไม่ต่างกัน หากแต่ มันไม่ใช่ตัวมันก็เท่านั้น นั่นเพราะนานแล้วที่มันไม่ได้มีพี่น้อง มันมีเพียงสหายและศิษย์พี่ที่ไว้ใจ จิงเหอมองหน้าสตรีร่างเล็กผู้งดงามตัวน้อย ร่างของนางช่างเบานัก แขนข้างเดียวของจิงเหอสามารถแบกร่างนางแนบชิดกายได้อย่างเบาสบาย ราวกับว่าสตรีแม่นางน้อยคนนี้มีร่างไร้น้ำหนัก จิงเหอมองตานางก่อนกล่าวคำหนึ่งประโยค มันไม่ใช่พี่น้องของเจ้าอีกต่อไป เพราะคนเป็นพี่น้องเขาจะไม่วันหันดาบเข้าห้ำหั่นกันอย่างแน่นอน เจ้าเหวยสตรีร่างเล็กนางน้ำตาไหลในใจกล่าวคำ ข้าไม่มีพี่ชายอีกต่อไป ความวุ่นวายในโลกล่าเป็นเพราะผู้คนไร้น้ำใจ แม้พี่น้องก็ยังเข่นฆ่ากัน ภายในห้วงมิติแห่งลูกเต๋าสวรรค์ เฉียวเฟิง พาลี่ หลี่กังในตอนนี้ ทั้งสามต่างเริ่มเหนื่อยหอบไม่หยุด เพราะสองชั่วยามกว่าแล้วที่พวกมันทั้งสามต้องต่อสู้กับเหล่าอสูรร้ายอย่างไม่หยุดหย่อน ระดับพวกมันก็ไม่ธรรมดา มีตั้งแต่จอมคนถึงเจ้ายุทธภพ โดยเฉพาะเฉียวเฟิงที่ทำหน้าที่เป็นดั่งผู้ปกปักรักษาหลี่กังและพานลี่ ที่ยืนอยู่หน้าสุดใช้ร่างกายราวกับเป็นดั่งโล่เนื้อเพื่อปกป้องหลี่กังและพานลี่ นั่นเพราะนอกจากแมงมุมดื่มพิษแล้ว เหล่าอสูรร้ายระดับสูงที่นี่ก็มีมากมาย และพร้อมล่าทั้งสามเป็นอาหารรองท้อง ก็ช่วยไม่ได้นั่นเพราะสัตว์ร้ายในดินแดนนี้ได้กลิ่นอายอันหอมหวานจากร่างทั้งสาม นอกจากนั้นไอปราณที่แผ่ซ่านจากทั้งสามก็อ่อนแอยิ่ง ทำให้เหล่าสัตว์ร้ายในแดนนี้จึงมองทั้งสามว่าคือเหยื่อ เหยื่อที่ใครๆก็สามารถเป็นเจ้าของได้ ความสามารถของสัตว์ร้ายหลายๆตัว แม้จะไม่สูงเท่าแมงมุมดื่มพิษ หากแต่ก็ใกล้เคียงกับระดับจอมคนถึงเจ้ายุทธภพ นั่นทำให้เฉียวเฟิงต้องรับภาระหนักยิ่งในการเป็นผู้นำการต่อสู้ ยิ่งตอนนี้ร่างกายของมันแทบจะไม่ได้พักเลย ไม่นานนักมันก็อยู่ในจุดที่ทั้งสามไม่อาจจะก้าวไปที่ใดต่อได้อีก เฉียวเฟิงจำต้องหาที่สงบหยุดพัก นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ